สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะมาพอกับเซียนส่องช่วงเวลาดึกดึกดื่นดื่นแน่จักหน่อยนะคะเซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดมาฝากค่ะคลิปนี้นะคะสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ตามเสียงเรียกร้องตามคำสัญญานะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะเรียกร้องกันเขามาหลายเนาะในส่วนแนวทางของสายด่วนกทมเออเลขสามโตตรงๆนะคะสามคู่สามหางเออเลขสามหาง สามตัวตรงๆของแม่กทมนั่นเองนะคะเอามาฝากมาตอนกันแล้วสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดค่ะจากไหนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขไพ่เขามาแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเซนซองฝากทุกท่านทุกคนค่ะฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะเมื่อนี้กะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะที่มาพบมาพอนะคะมาเฮ็ดคลิปลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งในช่วงเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนแบบนี้นะคะยังบ่ได้ฮอดเที่ยงคืนดอกแต่ว่ากะคิดว่าน่าจะมีหลายท่านหลายคนนะคะมาเปิดคลิปเห็นตอนเที่ยงคืนนะเออบางเทื่อก็ไปเฮ็ดธุระมาแน่นะคะเลิกงานมาเออก่อนสินอนกะเปิดคลิปเอ่อเซียนส่องเบิ่งแน่ยังสิบางคนก็อาจจะเห็นตอนเที่ยงคืนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่ประมาณเอ่อสองทุ่มนะคะสองทุ่มนิดๆนะคะก็ได้มาด่วนๆนะคะก็คิดว่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอควรว่าซั่นเออเลิกงามยามดีก็ว่าได้คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงเวลาโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยแล้วนะคะก็เลยมีแนวทางอีหยังนะคะเซียนส่องต้องฟ้าวนำเสนอนะคะมื้อนี้นะคะเดึกดื่นแน่ก็ต้องฟ้าวนำเสนอเพราะว่าก็บ่รู้ว่ามื้ออื่นสิมีธุระสิมีติดอีหยังอีกบ่นะคะอาจจะเอ่อติดนั่นติดนี่เออหรือว่าเอ่อยังลี่หลอกลี่ล่าแน่นะคะอาจจะบ่ได้นำเสนอแนวทางอีหยังประมาณนี้นะคะก็เลยคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังว่างกำลังมีเวลาก็เลยต้องนำเสนอนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้พิจารณากันและก็มีอีกหลายแนวทางนะคะที่นำเสนอยังบ่ครบนึกว่ามันยังต้นงวดอยู่คุณพ่อคุณแม่เออเพราะว่ามีหลายแนวทางที่หนูยังบ่ทันได้นำเสนอนะคะแต่พอเบิ่งวันที่แล้วอ้า วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ววะสั่นเออนับไปนับมาเหลือเวลาอีกห้ามื้อสิฮอดเลขออกอีกแล้วว้ายสิมาลีลาแอกแอกยุงสิบ่ได้ดีวะสั่น เอฟ ซี รอคอยอยู่เพราะฉะนั้นบางคลิป บางแนวทางก็เลยจะต้องมาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะในช่วงเวลาดึกๆแบบนี้ละถ้าผู้ใดผ่านมาเห็นช่วงเวลาใดเออมาเปิดคลิปเซียนส่องเห็นตอนเวลาใดก็คอมเมนต์บอกกันแน่นะคะเด็กเกินไปบ่นะคะอยากให้เซียนส่องเฮ็ดคลิปเช้ากว่านี้บ่หรือว่าอ่าช่วงเวลานี้ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกเซียนส่องพ่อก็เห็นอยู่แม่ก็เห็นอยู่เออ เอฟ ซี ก็เห็นอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันนำก็ได้นะคะเว้าถึงแนวทางของสายด่วนกทมนะคะงวดที่ผ่านมากะต้องยอมรับนะคะว่าหลุดไปนะคะแต่ว่ากะยังมี เอฟ ซี ที่ยังอยากได้งวดใหม่นะคะบอกให้เซียนส่องตามให้เออแล้วบัดนี้คุณแม่เพิ่นนะคะเจ้าของตัวเลขเจ้าของแนวทางเพิ่นกะ พร้อมปล่อยอยู่นะคะเพิ่นให้แนวทางเซียนส่องมาแล้วเออเพิ่นก็เลยบอกว่าแล้วแต่ลูกเด้อแล้วแต่โตสิพิจารณาเบิ่งว่าสินำเสนอต่อบ่หนูก็เลยว่า เอาคือเก่าแม่จังได้ก็สร้างเลขเขาบ่เขาก็สร้างนะคะตราบใดที่ เอฟ ซี ยังอยากได้อยู่หนูกะต้องขอแม่อยู่เรื่อยๆว่าซั่นแม่เพิ่นก็เลยว่าอ้าวโอเคนะคะถ้าเกิดมีคนอยากได้แม่ก็พร้อมที่สิแบ่งปันนะคะเอามาให้เบิ่งพิจารณาผู้มักนำก็ค่อยตามผู้บ่มักกะแล้วแต่สิผ่านไปกะว่ากันไปเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะงวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นให้ไปที่เอ่อ หาก่อนเด้อหาหลักฐานเก่าก่อน เอ่อนี่ทองมาแล้วดิเมื่อกี้อัน เฮ็ดสมุดกันไว้แล้วบัดนี้ก็ลืมข้าวอีกคือเก่านะคะงวดที่ผ่านมานะคะให้มาตามนี้นะคะก็หลุดนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเลขบนออกสอง สอง เจ็ดนะคะเพิ่นให้สี่เจ็ดแปด เจ็ดสี่แปด แปดสี่เจ็ดว่าซั่นเออก็มีเจ็ดอยู่ดอกเออก็มีเอ่อเป็นตะคืออยู่แต่ว่าก็คือว่าหั่นละหลุดก็คือหลุดพลาดก็คือพลาดนะคะกะที่ผ่านมาแล้วกะผ่านไปนะคะอย่าไปจมปักกับมันหลายบ่แน่นะคะงวดนี้อาจจะกลับมาเดินกลับมาเขาอีกก็ได้ใครจะไปรู้ว่าซั่นแล้วเซียนส่องเบิ่งตัวเลขประเด็นคือเป็นตะคืออยู่ดีคุณพ่อคุณแม่อื้อแล้วสิกระซิบกระซาบเฮ็ดหยังว่าซั่นจักคือกัน <laughs> อ้าวโอเคนะคะดูงวดใหม่กันเลยดีกว่าถ้าใครชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมากล่าวเซียนส่องด้วยว่าต้องการต่อไหมงวดที่จะถึงนี้นะคะสิเขาหรือสิรุดหรืออิหยังใดกะให้ตามต่อบอนะคะจังใดกะคอมเมนต์มาบอกกันหรือว่าชื่นชอบบอกะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้เออหรือว่าสิเห็นตัวเลขแล้วตัวนี้ล่ะเซียนส่องมันเป็นตะคือเป็นตะคือไปหาลอตเตอรี่เด้อเออแม่ก็เฮ็ดได้ตัวนี้พ่อก็ฟันได้ตัวนี้เออก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แนวทางนี้นะคะสายด่วนกทมค่ะ ก อ้าวกพ่อมอประสันกทม เออ ยังบ่ทันได้เด็กอยู่กับเริ่มอันนี้แล้วดินี่เซียนส่องกระไดสายด่วนกทมหนูตั้งชื่อว่าสามตัวตรงเนาะ ที่จริงเพิ่นให้ตัวเลขมามันก็คือเลขหางเดียวหั่นละคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเพิ่นหังแยกเป็นอ่าสามตัวเออสลับตำแหน่งมาให้เพื่อที่จะถือสามตัวตรงหั่นนะความหมายหั่นนะที่จริงแล้วสลับไปสลับมามันก็คือเลขหางเดียวตัวเดียวนะคะไผสิเอาไปเฮ็ดเป็นเอ่อหกประตูก็เฮ็ดได้นะคะมันมีแค่ตัวเดียวนั่นแหละเนาะงวดสองพค หกแปดนะคะ ตัวแรกค่ะ สามเก้าห้าวสันเออ สามเก้าห้า แล้วก็ ห้าเก้าสามเนี่ย อีกตัวสุดท้ายนะคะ เก้า สามห้าวสันเออมันสลับไปยังสิล่ะ มีสามเก้าห้า ห้าเก้าสามแล้วก็เก้าสามห้านะคะ ก็สรุปว่ามันก็คือเลขตัวเดียวนั่นแหละเนาะคืออย่างที่บอกนะคะสูตรของเพิ่นนะคะเพิ่นเน้นสามตัวตรงเพิ่นก็เลยสลับตำแหน่งให้เปลี่ยนหลักร้อยสลับไปสลับมานะคะแต่ว่าคัดออกมาได้สามหางเท่านั้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปพิจารณาดูว่าเราควรที่จะเอาไปเล่นหกประตูไหมหรือว่าควรจะเลือกหนึ่งหางเด็ดๆนะคะเอาไปขึ้นไปลงท้ายอ่าหลักสิบหลักหน่วยแน่จักน้อยบอนะคะจังใดกะลองวิเคราะห์ไต่ตองเบิ่งเพราะว่างวดแรกที่หนูเอามานำเสนอเนาะมันผิดหลักเอ่อ หลักสิบบ่เออมันผิดเลขตัวนึงหั่นล่ะเออที่มันต้องขึ้นต้องลงอย่างสักอย่างนี่ล่ะเออจังใดคุณพ่อคุณแม่ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะคะหนูก็บ่อยากเอ่อเว้าอิหยังไปหลายนะคะเพราะว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขมันสิถือตัวใดตัวใดมันสิออกนะคะหนูก็บ่รู้คือกันนะคะหนูก็มีหน้าที่เอาแนวทางมานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาเบิ่งนะคะชอบไม่ชอบยังไงไต่ตองดูนะคะมักน้ำเพิ่นกะจัดขัดกับพานคือเก่าเหมือนเดิมเนาะนี่ค่ะ จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับแนวทางของสายด่วนกทมนะคะสามตัวตรงค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปด ทวนตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้มาเลขสามตัวสามหางก็คือสามเก้าห้า ห้าเก้าสามแล้วก็เก้าสามห้านั่นเองค่ะ ตามนี้เลยค่ะลองเลือกเบิ่งนะคะเห็นว่าตัวใดเป็นแต่คือเป็นตามากะฝากคอมเมนต์มาบอกมาพูดมาคุยกับเซียนส่องนำแน่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแคปหน้าจอนะคะ อ่าหลังจากจบคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางที่ดีที่เด็ดนะคะแต่ว่ากะเดี๋ยวขอเบิงเวลาก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อเวลาเด็กเกินไปหรือว่าเซียนส่องอาจจะมึนจนเกินไปนะคะมึนไหม <laughs> อารมณ์มึนเมาเกินไปเอ้ยโมเมนเมาอะอารมณ์มึนๆแบบเออมันง่วงนอนแล้วมันดึกมันดื่นแล้วนะคะก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปลงให้อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะแต่ถ้าดูเวลาแล้วนะคะลงคลิปนี้เสร็จอ๋อยังพอมีเวลาคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังได้เบิงอยู่ยังสิโนกาจะเฮ็ดลงให้ในส่วนแนวทางของเลขวินสี่ตัวนะคะเลขเด่นสี่ตัวที่ให้เอามาวินเอาหะนะงวดเมื่อกี้ก็น่าเสียดายเนาะคุณพ่อคุณแม่เอ้ยจับออกมาแล้วอ่าแปดห้าแปดสี่เห็นไหมเออเพิ่นจับว่าแปดสี่นะเลขเพิ่นออกแปดห้านะคะกะเฮ้ยเอาไม่ดีกว่านะคะได้มาแล้วกะเส้นซองก็ถือว่ามันโอเคอยู่นะคะเฮ็ดเลขวินเป็นเลขสามตัวเนี่ยได้แค่สี่หางเนาะแล้วก็เป็นเลขจับคู่เนี่ยได้แค่หกหางเท่านั้นนะคะก็ถือว่าโอเคนะสนใจอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามไว้น้ำแน่เพราะว่าได้งวดใหม่มาแล้วนะคะผู้ใดชื่นชอบผู้ใดมักแนวทางแบบนี้ก็เดี๋ยวคอยดูคอยติดตามเดี๋ยวหนูจะได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันเนาะจากในคลิปนี้นะคะขอจบไว้แค่นี้ก่อนสิปิดคลิปกับฝากแน่นะคะความสวยความงามนะคะครีมหนาสวยหนาใสพร้อมทรงเด้อจ้ะรักษาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำนะคะใครสนใจติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ได้เลยนะคะสิโทรมากก็ได้ add ไลน์มากก็ดีแต่ว่าถ้า add ไลน์มากจะง่ายที่สุดนะคะชื่อไลน์จะขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะให้ทุกท่านเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวจะสองจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค้นหาปุ๊บเด้งขึ้นมาปั๊บนะคะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ก็ได้หรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้กรอกเบอร์นี้ลงไปค้นหาปุ๊บขึ้นมาทันทีบุญนำโชคสามมาสั่น ฝากไว้น้ำแน่นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เส้นสองขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจังไดเฮาไว้พอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ